สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีข่าวสารของวงการเพลงมาฝากกันนะครับผม ก็วง Potato นะครับ ซึ่งเป็นวงโปรดของผมนะครับ ก็จะมีการปล่อยเพลงนะครับ ชื่อว่าเพลงคนตัวเล็กนะครับ เป็นซิงเกิลแรกนะครับ จากอัลบั้มชุดที่ 8 นะครับ ชื่อว่า Friend นะครับ ปล่อยออกมาในวันนี้นะครับ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ เวลา สองทุ่มตรงนะครับ ก็ฝากช่วยกันติดตามชมกันด้วยนะครับผม แล้วนอกจากนี้นะครับ เขาก็ยังมีการ live countdown นะครับ พูดคุยก่อนชม เอ็ม วี ด้วยนะครับ ในเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมนะครับก็จะทิ้งลิงก์นะครับ ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับผม อย่าลืมนะครับ ช่วยกันติดตามชมกันด้วยนะครับผม อ๋อ แล้วนอกจากนี้นะครับ วง Potato นะครับ ก็ยังได้ขึ้นปกนะครับ นิตยสารนะครับ The Guitar Mag นะครับ ฉบับเดือนกุมภาพันธ์กันด้วยนะครับผม มีใครไปซื้อกันบ้างหรือยังนะครับผม ก็ มาถ้าใครได้ฟังเพลงนี้นะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ได้นะครับที่คอมเมนต์นะครับผม แล้วสุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ